สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเนาะ ข้าวสาวซุยก็ออกก็ได้พี่น้องเอ้ย ฮวงบักใหญ่เลยมื้อนี้ เริ่มออกแล้วพี่น้อง งามอีหลี มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เนาะ สิพากันไปสอนได้พี่น้อง มึงดูผู้ ไปนำชุเพิ่นไป ชุเพิ่นสิไปสอนหนองใด ย่างลงเนาะ ชมบรรยากาศไฮ่นาลงไปนำ ชมบรรยากาศข้าวออกเนาะพี่น้อง มีแม่บ่าวเทินแหน่เนาะ แล้วก็น้องชายสาวซุย บ่าวลุย ยายเงิง อีสิไปสอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นอยู่เถียงแม่ใหญ่เงิง ก็เลยเพิ่นชวนไปสอน แล้วก็สิไปสอน บ่มีอันกับข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตอนนี้ก็ฮอดหนองแล้วนะพี่น้อง น้องชายสาวลุย สาวซุย
ปลาผักปลาค่อน้อย
สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาสอน
<laughs> อันนี้ยายเงิงพี่น้อง
จังหวะปลาค่อน้อยนะ
ยายเงิง
เออ สบายดีพี่น้อง มาฮอดหนองน้ำแล้วได้มื้อนี้
อีน้อย
เออ สิได้ลงสอนแล้ว
สิลงสอนเอาปลาอันลูกปลาค่อน้อยบ่แม่ ปลาหยังเกาะ
ปลาละหอก
ปลาละหอก
ปลาละโห
เออ ลูกปลาค่อน้อย
สิเพิ่นกำลังสิลงสอนเอาปลาละหอกนะพี่น้อง เพิ่นกำลังลงสอนนะพี่น้อง มันแดดๆ แน่นะพี่น้อง มันก็สิออกแบบเหลื่อมๆ บ่อยากแจ้งปานใดเนาะ
แม่มันตำเมื่อกี้
แม่มาตำ
Oh my god
บ่ได้กินดอก โอ้ย บ่ได้มันดอกนั่นนะ มันแตกหมู่บ่เลย
เอาพออีก โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พ่อจ๋า มันไปจากซะก่อน จากต่อไม้ซะก่อน
สอนบาดแรกนะพี่น้อง
บ่ได้หยัง
<laughs> อันแม่บ่าวเทินกับอันบ่าวลุยสอนพี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะพี่น้อง เพิ่นสอนขึ้นมา ลูกปลาละหอกน้อย คือลูกปลาค่อน้อยนะพี่น้อง นะพี่น้อง เมื่ออันหมกกิน
แซ่บๆ
แซ่บๆ เออ อุใส่ผักขะแยงอ่อน หมกใส่ผักขะแยงอ่อนกินพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ บัดนี้พี่น้อง กินกับข้าว โอ้ ข้าวเหนียวแซ่บพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่
เออ สุดยอด
มาเจอของดี
เจอของดีเลยพี่น้อง
มันอันปลาหลาเจอบ่ ปลาเจอน้องก็ยะมันมีอยู่คู่น้องอยู่ จะว่าไปเบิ่งนะ ไป
เพิ่นกำลังลงรอบที่สองเนาะพี่น้อง
ว่ามันสิมานบ่ ว่าลุ้นกัน
รอลุ้นนำกันนะ เอามันสิมานอยู่บ่ รอบที่สองของเพิ่นเนาะ
เออ
บ่มาน
เออ ที่สองบ่มาน
บ่มานบ่
กุ้ง กุ้ง พี่น้องเอ้ย
บาดนี้บ่มาน
กุ้งเต้น
ได้กุ้งพี่น้อง
นี่เหนือคือไข่กุ้ง
มันบ่แม่น
ใครเป็นคนใหญ่นี่ฮะ
หูมันก็ยังมีหลายเนาะ
อืม
มันบ่ทันได้ย่าง
บ่ทันได้ย่าง ก็ไปเบิ่งน้องเพิ่นแต่ว่าเสือมันมี
นี่แฮะมาจอบเอา
เขาน้องที่สองนะพี่น้อง ยายเงิงเพิ่นเป็นผู้ถือกับขู่พี่น้อง อีน้อยน่ะเป็นผู้ย่างน้ำก้นแยงนะพี่น้องเอ้ย
พี่เงื้อพี่เงื้อ
พูดพูดเลาะมาเลาะพูด
ขึ้นมาแล้วเพิ่นน่ะบ่ได้หยังเพิ่นว่า
มันแห้งมันแรงพี่น้อง
บ่มานบ่มานน้องนี่ เดี๋ยวออกไปน้องใหม่แล้วบัดนี้ ป่วยนะพี่น้อง ก้น ตอนเพิ่น ปีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดตอน
พูดไปสอนต้นนาพูดปะ ลงพูด
คือเพิ่นก็สิสอนมานี่แหละเนาะพี่น้อง ถ้าอาลาดสิเพิ่นว่าสิได้อยู่บ่
สวยมีห้อยกี้อะไรอยู่นั่น มีห้อยกับกี้อะไรนี่ นั่น ห้อยกับกี้นี่
ว่าสิมีพี่ช่างอยู่บ่เนาะ
มันสิมีหยังมาสอนเบิ่ง
แพนด้ากับเลดซิ่งก็ฮ้อนเนาะต้นน้ำจกจากจกจาก อีน้อยอย่าเล่นน้ำเลยลูก
ป้าสิบ่ถึกนี่
ขึ้นมาเลยนะพี่น้องรอลุ้นกันว่าสิมีหยัง
บ่มี
โอ้มีปลาซิว
ปลาซิวปลาขาว
อีน้อยฮะมีความดีใจพี่น้อง
ถอยหลังขึ้นมาสิ เออ
กระโดดโลดเต้น
เบิ่งอะ คอย อย่าห้องน้ำ
อืม
มีห้องมีเฮลดีใจเนาะได้เก็บปลา
มันจะได้กินเด้เลยม่วน
น้ำกระตั้งมาแต่ใจดิ
สิได้กินได้หยำบ่ละม่วนบ่
เป็นแต่คู่ลูก
เสะเสะ
บ่มีหยังพี่น้องว่างนี่ อีน้อยเพิ่นอย่างม่วนเนาะลอยน้ำ
น้ำครับน้ำ
ตอนนี้เราก็มาฮอดอันหน้าพ่อเฒ่าป้าเนาะหรือว่าหน้าเจหนวดหลายๆคนก็สิเคยได้ยินชื่อเพิ่นอยู่เนาะเจหนวด ข่าวเพิ่นก็ออกแล้วเนาะ
เอาเป็นไง
บรรยากาศก็แบบลมเย็นแดดแน่มีแบบผสมลมนำนะพี่น้อง ท้องฟ้าก็มีก้อนเมฆผสมประสานร้อนๆเย็นๆเนาะ บรรยากาศไปสอนบ้านหน้าเฮาก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้พอแกงพอกินอยู่บ่มื้อนี้ น้องน้องน้อยๆนี่ก็มีเด้พี่น้องเอ้ยปลาซิว
อยู่แม่นางงามนี่บ่
น้อยๆก็
จับมือจับมือฮะ
พอได้เก็บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย น้องน้อยๆนี่ก็
น้องน้อยๆมีกลัว
สอนไปตามตอกลอกตอกแลกเนาะมันแห้งมันแล้งหลายอย่านะมีปูมีปลาข้างฝนตกมาแน่ ยายเงิงกับปลาดำสอนนะพี่น้อง จักสิมันจะได้พี่ช่าง
มีอยู่ได้พี่น้องมีอยู่ได้
คุบเอาเขียดนะคุบ
ได้นำพี่น้องเอ้ยมีเขียดพร้อมอีน้อยเพิ่นไล่คุบเขียดเนี่ย
คุบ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  เออนี่แหละปลา
พอได้เก็บพี่น้องปลาซิว
อืม
พอได้เมื่อมุก
อืม
หาหยากพี่น้องเอ้ย
แบ่งกันมุกกับแม่บ่าวเทิน
เทระหมองเทระบอนไป
มุกอันใส่อัน ผักขะแยง แซ่บหอมพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวโอ้ย บ่ายข้าวเหนียวแซ่บหลายสุดยอดบ้านเฮา
สุดยอดบ้านเฮา
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะบ้านนอกบ้านนา ถ้าเบิ่งน้องนี่นะพี่น้อง ไปจนคู่น้องเนาะบู้ว่าน้องได้สิได้หลาย ยายเงิงเฮาปวดพี่น้องน้องเพิ่นเห็นปลาซิวบ่อนหลายเพิ่นลงมือเอง
พวกกบพวกเขียดนะ
เพิ่นสอนมาแล้วยายเงิงเพิ่นสิมานอยู่บ่เนาะ แม่บ่าวเทิดเป็นคนถือกระขู่บัดนี้
แม่ยายปวด เฮ็ดมันบ่หน่วยๆจ้าเหมือนยังบ่
<laughs> เจ้าแม่งข้าวสารมาจากบ่อนเพิ่นปวดเลย
ปวดรถมามามาสิลงเองว่าซั่น ปวด แม่เงินปวดแม่ง เอาชมปวดเด้อ
มื้อนี้พี่น้องก็สิชมเพิ่นปวดอยู่ชมยายเงิงปวดอยู่มื้อนี้
พูดหน่อยก็มี
อืมไปไปเก็บ
พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอื้อยก็สิได้ดูดคือกัน
เอากูโตยุบยุบพังยุบ
ทั้งกระปอกทั้งกระปูลุยมาแกะกระปูนั่นละ
โอ้
มื้อนี้กระปูพี่น้องเก็บกันสนั่นบาทนี่
ปิดอยู่บ่ใหญ่ฮอดจับลูก
โอ้คักๆบ่เอาแต่ของ
นี่
ยายเงิงเพิ่นผืนพี่น้องเพิ่นมาน บ่จักหุยจักหิวพี่น้องเอ้ย น้ำลายก็สิไหลแหละเห็นปลาบ่ทันสุกก็ดิ
อยากกินดิบบ่ แม่ปิ๊ก
พวกเขียดแอกได้เฮ้ย
ปิ๊ก ดิบ
โตใหญ่ๆซะปู้คักๆๆ
ว่า ฟังดูพี่น้อง
สิได้กินบ่
สิได้กินบ่จักคักจักแหน่
คักได้พี่น้องเอ้ยเขียดหอกหรือพวกเขียดแอกได้
เพิ่นว่ามันแซ่บรวดเขียดแต่แอกนะพี่น้อง
อืม
เขียดจะหน้าเฮาแหละออดแอดออดแอดเพิ่นพื้นแห้งนะพี่น้องเพิ่นกำลังลงรอบที่สองยายเงิงเพิ่น กำลังสวนสอนอวยลบมานะพี่น้อง
มีปิงจับคอยมึงใครไปเอาของหายเด้อ
รอบสองบ่ได้ปานใดนะพี่น้อง
มันเบิด
มันเบิด ถ่ายเบิ่งน้องใหม่นะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องความแหงความแรงนะขนาดข่าวสิออกยังได้ดูดน้ำใส่บ่ทอยยันข่าวตายเนาะ มันม่านเลยเด้
เออไปเบิ่งแน่ดูน้ำใส่เขา
ดูดน้ำใส่เขาได้พี่น้องเอ้ยนะบ่แม่นเฮ็ดหยังได้น่ะนะ
หน้าบ่เลิกบ่ยากทางนี้ บ่เลิกบ่
หน้าเจหนวดเพิ่น มาสอนน้องเจหนวดเพิ่นมาไม่เห็นเพิ่นดูดน้ำใส่เขาแหละมันแหงมันแรงเขาเพิ่นก็ตายนำก็มีแหละ
มันเป็นตุกๆ
อันแมงหัวควาย
ได้แต่แม่ข้าวสารพี่น้องเอ้ย
ป้า
แมงข้าวสารกับ
แม่ข้าวสารแม่หัวควาย
บอกซื้อเบิดดูนะเดี๋ยวไปฮะ
แมงหัวควาย
แม่หัวควายเนาะเหมือนแม่งหัวควายบ่ หัวควาย
เอาเบิดโลดเอาเบิดโลดควาย
เออแม่งหัวควายเพิ่นเอิ้นเนาะแบบมันอัน เกิดแม่งหัวควายป่ะ
แมงหัวควาย
เออ
ขาวๆนี่นะ
นี่น่ะขาวๆนั่น
แม่งข้าวสารกับแม่งหัวควายเนาะพี่น้อง น้องเจหนวดตัวนี้ก็บ่ได้หลายปานใด ดูดน้ำใส่เขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูความแห้งความแล้งโอ้ยเบิ่งในเขาก็ตายเลย เหี่ยวเซาเขาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเขาเจหนวดตายเลย เหี่ยวตายเบิดเลยเนาะ สุเพิ่นได้กบพี่น้องถ่ายบรรยากาศเมื่อกี้นี่บ่ทัน
ฮักซะก่อนเด้อ
สั่นบ่สั่นยันกบหนี
ฮักขาซะก่อนจ้ะ ฮักขาก่อนจังตาย
สั่นสั่นบ่
ฮัก
เออ สั่นสั่นสั่นอยู่
ฮักก่อนฮัก
กบใหญ่กบใหญ่พี่น้อง
ฮักขาก่อนจังว่าง
มาเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด
กบเก่ากบใหม่
กบเก่า
กบเก่า
โอ้จนเหลืองเนาะ
ปิ้งด้า
ฮักขาก่อนจังว่างถ่าย
ค่าหน่อยเออค่าใหญ่
ขาใหญ่ขาใหญ่
ขาใหญ่
แม่กับซานะ
ไม่กระซ้ายไม่กระซานติ
ยับออกครับ ให้เบช่วยถ่ายเป็น
เบิ่งกบลงกันพี่น้อง
ย่อ
กบใหญ่เหลืองพี่น้องดู
เออ เออ
ก็มีเรื่อง
โอ้ยแม่กระจายสิไปเบิดเลยเนาะ
อีหน่อยไหลขู่กบพี่น้อง
เอออ่ะบัดนี้เอาเฮ้ย
อ่ะยังดู
เอาแม่ขสาร
ยังกบยังไงดี เออน่าเต๋อไปเนาะ เดี๋ยวกบตัวหนึ่ง
กลมใหญ่
มันน่ะพี่น้องเอ้ย
กบใหญ่
หมานกบ
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย กระส้มแห้งส้มแรงอะไรเนาะ บ้านเฮาได้สนิทก็ถือว่าร้ายเลยเนาะ
จ้ะ
น้องไหน
ไป
ปล่อยปลาเด้อ
น้องเจหนวดเนาะ
ต่อ
มีแต่น้องเจหนวดทั้งนั้นเฮากำลังสิมาสอนอีกตัวนี้ก็ดิ ให้หน้าเพิ่นนั่นแหละมันเลิกเพิ่นแล้วบ่ได้ดำเอา
พายเป็นพาย
พายเออมันเป็นพายเพิ่นดำบ่ได้เนาะกะแบบกะมันสั่นแล้วดำเอาบ่ได้มันก็เป็นไหหน้าแหละ ดำขาวอ้อมอยู่ ถ้าเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องถ้าลุ้นถ้าส้มนำกัน คอนใหญ่ได้นะฮะนะ อีน้อยกับครูน้องพี่น้องเอ้ยอันลอยน้ำน้ำกดแยงนะ เห็นแต่หัว
จะน้อย
ขึ้นมาเลยพี่น้องมาเบิ่งมาส้มนำกันเพิ่นได้บ่ มีหยังอยู่บ่
อ่ะยิ่งอยู่
โอ้ย แม่ยังอะนะ
มาถ่าย
กำลังย่างไม้น่ะนี่
กุ้งกะลาย แม่ยังโอ้ยรวยนะ
กุ้งก็มีเก็บมาไปโต
ไข่
ไข่ยัง
ไข่ปลาดุกไข่ปลาดุก
ไข่ปลาดุก
เออ
เพิ่นบ่จักว่ามันเป็นอันไข่น้ำพี่น้องไข่ปลาดุกเพิ่นว่าอีน้อย
เออ นี่กุ้ง
ไข่ปลาดุก
ไข่ปลาดุก ได้จังหูมันเป็นไข่ปลาดุก
ก็เป็นอะไร สมองนะ
เห็ดโอ้ยรวยอยู่บ่
อุ้ ยเบิ่งดูก็เป็นหันแหละสมองอีกแล้วอ่ะซะ
อืม
เผื่อสมองเพิ่นคิดว่าไข่ปลาดุก
อืม
ยับออกครับตีนมึงนะ
เอาใช่เบิ่งดูกุ้งไงมือเก็บเอา
ไข่ปลาดุก ปลอมเนี่ยบ่
ไข่ปลาดุกปลอมกินบ่ได้
ไอ้ลุยเมื่อแล้ว
หันได้ไหนลุย
เมื่อแล้ว
กุ้งก็ตัวใหญ่แล้ว
ง่ายอยู่เขาได้มันหักได้น้อย
มันยังติดหนานะ
ขี้ต้ม
ต้ม ซึ่งไปเลยนะ
คือบ่เห็นหมูจ้ะ คือบ่เห็นหมูน่ะเอาดูครับตีนนะครับที่ตักนี่
แม่ ตอนนี้จุ
ชอนอยู่จักบาทอีก
เอาจักปาตีลง โอ้หวาน
เด็ดน้ำไปเลยพี่น้องเอ้ย อีน้อยค่ะนะ ปลาน้อยลอยน้ำดีตามๆอยู่เหรอ ชีวิตของเพิ่นแบบนี้เนาะมาสอนยามได้นี่ บ่พลาดว่าสิไปลงน้ำ ชีวิตจิตใจของเพิ่น
ง่ายเงินได้
รอบสุดท้ายพี่น้อง
อย่ามันให้บักลุยเก่งค่ะลูกผม
รอบสุดท้ายพี่น้อง
แม่ปีกงามึงเห็นบ่ปีกเห็นอี
ไม่ใช่ปิงนะ
ตรงใหญ่นี่
บ่
ดิ มึงจับใส่ดีมึง
เบิ่งฮะ
จับสิน้อง
มาเบิ่งมาส้มปิงพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้นะไต่นุ่ยๆอยู่โอ้ย
เอาห้ามกี่ได้ลูก
เออไม่ไหวย่าน
ทีมน้องหายหน้าให้ลูกนะ
ต่อยอีก
บาทสุดท้ายก็มาอยู่ได้พี่น้อง
แม่ว่าเทินกับยายเงิง
ได้อัน ได้อันกุ้งแม่ว่าเทินกับยายเงึงเมื่อในลงสอนมานอยู่พี่น้องเอ้ยมาลายมาลาย ได้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
เฮ้ยเอาไม่เกิดมา
น้องสุดท้าย
ยังมีแต่ว่าน้องข้างหน้า
โอ้นี่ได้
ยังมีอยู่ติ
มีน้องข้างหน้านะ
มันบ่แม่นสุดท้ายติสันนี่
หมอแม่ มา
มีอยู่หลาย
เก็บนี่แหละ
ได้พออยู่พอกินแล้วเนาะพี่น้องซาซุยก็จะได้ขอปิดคลิปเพียงสำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องซาซุยเนาะสบายดีพี่น้อง
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ส่งสาวซุยให้หลายเด้อ
สบายดี
เรียกว่าช่องยายเงิงหั่นแหละพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เขาไปกระทืบไลค์